โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ The Wolf นะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกรหัสคลาสไซบอร์กบวกกับนักล่านะครับ สองคลาสนี้ก็เป็นคลาสที่เข้ามาใหม่นะครับ ไม่ใช่ดิอันเนี้ยเข้ามาใหม่แต่ว่าอันเนี้ยมานานละแต่ว่าพี่ก็จะแจกนะครับแล้วก็มันจะมี761เพชรนะครับก็ ถือว่าพี่แถมนะครับได้2คลาสดีฟรีๆไปเลย ใครอยากได้นะครับก็พี่ก็จะทิ้งกติกานะครับไว้ใต้คลิปนะครับให้คนดูนะครับทำตามกติกาที่พี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ทัก IG พี่มาเลยนะแล้วก็แคปหลักฐานให้หมดแล้วก็ส่งมาในแชทพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนตอบกลับเองนะครับพี่ตอบกลับเฉพาะคนนึงคนเดียวเท่านั้นนะสำหรับคนที่เร็วที่สุดแล้วหลักฐานครบนะครับผมนะครับเนาะ ใครอยากได้ ID นี้ก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกเลยใครอยากรู้นะครับว่าพี่สุ่มจากไหนหรือว่าเอามาจากไหนนะครับวันนี้นะครับพี่มีสอนนะครับเพราะว่าพี่ซื้อมาจากเว็บ DD Shop นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการรับรหัสฟรีๆเลยนะแบบแจกเงินอ่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่พี่อยู่หน้าเว็บเลยดีกว่าพี่จะสอนนะครับว่ารับ ไปรหัสพวกนี้ยังไง ตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ DD Shop แล้วนะครับเว็บนี้นะครับก็เป็นเว็บบริการจำหน่าย ID Roblox นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 map นะครับแล้วก็จะมีเป็นบริการกด game pass นะครับแล้วก็จะมีเป็นบริการรับเติม Robux นะครับถ้าใครอยากจะมาเติมเว็บนี้นะครับก็สามารถมาเติมได้เลยนะครับเพราะว่าเว็บนี้ปลอดภัยแล้วก็ถูกกว่าตลาดทั่วไปนะครับถูกกว่าร้านอื่นด้วย คือพี่เคยไปเติมร้านอื่นนะครับคุณดูแล้วทีเนี้ยไปเติมร้านอื่นใช่ไหมแล้วแม่งรหัสกูโดนแบนเว้ยกูแบบเครียดมากเลยตอนนั้นนะพี่เติมไปแบบหลักหมื่นเลยนะแต่ว่าพี่โดนแบนเว้ยแต่พี่ก็มาย้ายมาเติมเว็บนี้นะครับพี่ก็เติมมา3ปีละก็ไม่โดนแบนนะครับพี่ก็แนะนำเลยครับใครที่จะมาเติมก็มาเติมเว็บนี้นะครับไม่โดนแบน 100% นะครับ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้นะครับเป็นทะเบียนการค้าครับเป็นของ DBD นะครับเป็นทะเบียนการค้าตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับคือเอาง่ายนะครับคือเว็บไหนนะครับที่มีทะเบียนการค้านี้นะครับก็ ไว้ใจนะครับ 100% เพราะว่าเขาไม่เกรียนไม่โกงแน่นอน 100% แล้วก็จะมีเป็นแฟนเพจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามแบบเวลามีปัญหาอะไรก็ติดต่อแอดมินเข้าไปนะครับแอดมินเขาก็จะเป็นคนช่วยแก้ปัญหาให้คนดูนะครับ มาคนดูเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนคนดูนะครับวิธีการเติมโค้ดนะครับเติมโค้ดนี่คือได้เงินฟรีนะครับคนดูมาก่อนที่เราเติมโค้ดนะครับพี่จะสอนนี่นะครับใครสนใจก็มาเติมได้เลยนะครับเป็นซองอังเปานะครับเนี่ยมีวิธีการเติมให้ดูด้วยนี่ อันที่2ก็เป็นสแกนจ่ายธนาคารทั่วไปเลยครับธรรมดาเลยสแกนจ่ายแล้วก็เอาสลิปมาวางตรงนี้เลย แล้วก็ได้เรียบร้อย แล้วอันนี้ก็คือเติมด้วยโค้ดนะครับก็พี่จะมาสอนเติมด้วยโค้ดในเว็บนี้แหละครับในตอนนี้นะ นะครับกดใช้ไปเลยครับใครที่อยากได้โค้ดนี้นะครับพี่ก็จะทิ้งโค้ดนะครับไว้ใต้คลิปนะครับให้คนดูนะครับเอาโค้ดนี้นะครับมาใส่นะครับ โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับคนดูใครช้าก็อดนะครับแต่ถ้าใครเร็วก็ได้นะครับ ก็จำนวนจำกัดนะครับ ก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็จำนวนจำกัดก็มีประมาณ 2-3 คนเนี่ยที่ได้นะครับ แต่ก็แจกเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 99 Nights นะครับ ก็ Night in the World the Forest นะครับ อันก็มาสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ ก็ถูกกว่าตลาดทั่วไปแน่นอนสามารถมาซื้อได้เลย ใครที่อยากสนใจก็ซื้อนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแจกเงินแจกรหัสอีกเช่นเคยนะครับ ใครอยากได้รหัสก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับ เอาว่าคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ใครอยากได้ ID ไหนก็เม้นได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่มีแจก จุ๊บๆ